Public Speaking ค่ะ ไม่ใช่การพูดให้ดีค่ะ แต่จะพูดยังไงให้โน้มน้าวใจค่ะ ถ้าคุณเป็น ซี อี โอ นะคะ คุณจะพูดยังไงให้ทีมงานของคุณมีแรงบันดาลใจค่ะ ถ้าเกิดคุณเป็น founder คุณจะพูดยังไงให้นักลงทุนสนใจในตัวคุณค่ะ และถ้าคุณเป็น sales คุณจะทำยังไงให้ลูกค้าของคุณมั่นใจในตัวคุณค่ะ ทุกอย่างนะคะขึ้นอยู่กับวิธีของการส่งสาร และข่าวดีก็คือเราสามารถฝึกได้ สวัสดีค่ะเหวินชวิสาเฉินค่ะ ซี อี โอ และ Founders ของ Wendays ค่ะ จากประสบการณ์การเป็น ซี อี โอ นะคะ ก็มีโอกาสได้ทำการ pitching รวมถึง present ต่างๆนะคะ ทั้งภายในองค์กรและนอกองค์กรค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็ยังเป็นพิธีกรนะคะ ทั้งรายการที่เป็นออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ เป็น moderator นะคะ ในเวทีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ เรื่องของ innovation เรื่องของ startup ค่ะ วันนี้นะคะเหวินก็จะมาแชร์เทคนิคง่ายๆค่ะ ที่จะทำให้คุณสามารถพูด Public Speaking ได้ดีขึ้นค่ะ วิธีนี้นะคะชื่อว่า Record and Review โดยคุณนะคะอัดวิดีโอของตัวเองค่ะ ที่จะพูดโดยที่ไม่ได้มีการฝึกซ้อมนะคะ ห้า นาทีค่ะ จากนั้นนะคะเก็บไว้ก่อนค่ะ แล้วมารีวิวทีหลังในวันถัดไปค่ะ ซึ่งเวลาที่เรารีวิวนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะมารีวิว voice ของเราก่อนค่ะ โดยที่เราเปิดเสียงให้สุดนะคะ โดยที่ไม่ดูภาพค่ะ แล้วมารีวิววิธีการพูดของเราค่ะ อย่างที่สองนะคะ ปิดเสียงให้สุดค่ะ แล้วมาดู image ของเรา มาดูภาพของเราค่ะ ว่าเรามีการสื่อสารภาษากายยังไงบ้าง และอันที่สามนะคะ เราจะมา transcript นะคะ หรือว่าเขียนในสิ่งที่เราพูดทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำเอออืม เขียนทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อจะดูว่าเวลาที่เราพูดเรามีคำสร้อยหรือคำติดปากอะไรบ้างค่ะ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่พูดและคนฟังจนจบ สามารถเชื่อมต่อกับผู้คนได้ และสร้างผลลัพธ์ที่ทรงพลัง เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ